สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับอากิโกะใน Super Sim Challenge กันอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 23 แล้วค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะอากิโกะได้จัดงานเลี้ยงคาวาไปโต้รุ่งนะคะ แบบโต้รุ่งเลยนะคะ คือเธอก็ตื่นเอากลางดึกของอีกวันหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาจะเที่ยงคืนแล้ว ตื่นมาพี่เอมี่เลยแบบ ไม่รู้จะให้เธอทำอะไรอ่ะ ให้เธอสีไวโอลินไปแล้วกันนะคะ จะไปหาใครก็ไม่ได้นะ เพราะตอนนี้เขาคงหลับกันหมดแล้ว <laughs> เล่นแบบฉลองกันโต้รุ่งเลยนะคะ โอ้โห อากิโกะเรา ตอนนี้ทักษะการสีไวโอลินอากิโกะก็คือระดับ 4 นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เอมี่ให้เธอทำถึงระดับ 5 แล้วพี่เอมี่จะให้เธอไปนอนค่ะ แล้วก็จะได้ตื่นมาในเวลาปกติเหมือนคนอื่นเขานะคะ โอเค คือพี่เอมี่ให้เธอสีไวโอลินจนถึงจะตี 2อยู่แล้วอะยังไม่ผ่านเลยอะงั้นพอก่อนดีกว่านะคะ ไปเหอะไปนอนดีกว่านะอากิโกะปะ ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้อากิโกะนะคะ มาค้นหาเปลือกหอยค่ะ คือลืมดูนะคะ ต้องทำทั้ง 10 อันแน่ต้องหาเปลือกหอยทั้ง 10 อันแน่โอ้โห แล้วก็ปิ้งย่างอะไรพวกนี้นะ 5 ครั้งนะคะ ซึ่งอากิโกะไม่มีที่ปิ้งย่างนะ เราก็ต้องไปปิ้งย่างที่อื่นนะคะ ก็ ให้เขาเริ่มจากหน้าบ้านตัวเองก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยพาเขาไปที่อื่นค่ะ โอเคได้แล้ว1อันนะ พี่เอมี่ขอดูก่อนนะ อันนี้หรอ ดวงตาแห่งซูลานี่ ไม่ใช่เปลือกหอยนี่ แต่ก็ผ่านนะ โอเคไม่เป็นไร ลองอีกทีมา อยากเจอปูจัง <laughs> เดี๋ยวปูมันก็หนีบเอานะอากิโกะ เจอไหม เจอแล้วนะคะ เจออีกอันนึงนะ โอเค เดี๋ยวไปที่อื่นบ้างดีกว่านะคะ ป่ะ โอเค มาหาแถวนี้บ้างนะคะ เอาตะกี้มันเปลือกหอยไม่ใช่หรอ ทำไมเธอไม่เก็บล่ะ <laughs> ได้ไหมได้อีกนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าได้อะไร ขอดูหน่อย เฮ้ย ได้ชิ้นส่วนอัปเกรดเครื่องใช้ไฟฟ้า คือแปลว่าได้อะไรก็นับนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเปลือกหอยนะ แต่เวลาเรากดเนี่ย ต้องกดหาเปลือกหอยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ อากิโกะเขาเริ่มแบบอยากมีสังคมนะ โอเค ให้เขาทักเด็กคนนี้หน่อยละกัน อุ๊ย ตอนนี้เจอเปลือกหอยทิวลิป เดี๋ยวขอดูเปลือกหอยทิวลิป นี่ไง โอ้โห หาพบได้ทั่วไปนะคะ แต่แบบ สวยอะ โอเค คนนี้ก็คืออเล็กซานเดอร์ ซึ่งเคยมาหาอากิโกะแล้วนะ อ้าว อากิโกะไม่สนใจอะ อากิโกะไม่คุยกับเขาหน่อยเหรอ เธอไปหาเปลือกหอยอยู่ น้องคนนี้ก็รอนะ พี่ทักผมแล้วไม่คุยต่อเหรอ มาคุยกับผมหน่อยสิ มา
Ah, Nopsa.
สวัสดีครับ สวัสดีจ้าตัวเล็ก
Marie Poshima?
อยากกินคัพเค้กไหม เดี๋ยวพี่ทำให้กิน
Oh, well.
จะอร่อยเหรอครับ
Even Dipso.
อร่อยสิ
Ventura Balafoy, huh?
พี่ทำ อร่อยมากเลย <laughs> ตอนนี้ก็คือทางสังคมเขาก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ
Pesame Simba. <laughs>
ผมกำลังจะไปหาขยะ
Bepso!
จริงเหรอ
Benorf!
โอ้ยพี่หิวข้าวแล้ว พี่ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่านะ ตอนนี้นะคะอากิโกะเขาเริ่มหิวแล้วค่ะ พี่เอมี่ก็เลยให้เขามาย่างอาหารนะคะ เพราะว่าจะได้ทำปณิธานด้วยนะคะ ก็ให้เขาย่างปลานะ อากิโกะรู้สึกเบื่อหน่ายอ่ะ ทำไมล่ะ อยากว่ายน้ำเหรอ เอาหายไปไหนแล้วล่ะ อ๋อ อยู่นี่ โอเค เสร็จไปแล้ว1ครั้งนะคะ ถ้าเราให้อากิโกะเขาย่างอีกอันหนึ่งจะผ่านมา โอเค เผื่อมีเพื่อนมากินด้วยนะ ก็ย่างเผื่อคนอื่นไปด้วยนะ เอากล้วยแล้วกันนะคะ หอมไหมจ๊ะ หอมมากเลย แต่หน้าเธอแบบ เดี๋ยวคือให้เธอว่ายน้ำเล่นดีกว่านะคะ
Shimagra Gormane.
มีใครมาคุยด้วย
Lathan. Skeebs Zabula, huh?
มีผู้ชายมาคุยกับอากิโกะนะคะ
Wissam.
คนนี้ชื่ออะไรเอ่ย
Ibadina. <laughs> Swafa.
โอ้โห ชื่ออ่านยากอีกแล้วอะ
Rita.
น่าจะเป็นคนเกาะนะคะ
Rump Tubo.
ก็เลยอ่านชื่อยากนิดนึง
Hana.
เฮ้ย กล้วยไหม้หรือเปล่าเนี่ย
Oh, Naram Shosha.
<laughs> โอเค เรียบร้อยแล้ว2อันนะคะ ให้อากิโกะนั่งกินก่อนดีกว่า
Carbonaya.
อย่าไปคุยกับเขาเลยนะคะ มา เธอจะไปกินที่ไหนอะ อ๋อ อากิโกะมานั่งกินที่เตียงชายหาดนะ โอ้โห รู้สึกเบื่อหน่าย ทำไงดีอะ มานี่มา มาที่นี่ดีกว่า แล้วมาค้นชายหาดแถวนี้ดีกว่า เผื่อเจออะไรแปลกๆนะคะ อุ้ยมีคนจะซื้อภาพอ่ะ ตายแล้ว นี่ไง ใช่ไหม หรืออันนี้ โอ้โห ได้ตั้ง 4,000 กว่าแน่ เดี๋ยวต้องรีบกลับไปขายแล้วนะคะ ตอนนี้คืออากิโกะเจออะไรอ่ะ เจอหอยเหรอ หายไป <laughs> ดูไม่ทันนะคะ พี่เอมี่ว่าให้อากิโกะกลับไปส่งภาพให้ลูกค้าดีกว่านะคะ เพราะได้นี่ไง นี่ไง หอยนี้ หอยสังขนาดเล็กนะคะ โอเค ตอนนี้ให้อากิโกะกลับไปส่งภาพให้ลูกค้าก่อนนะ อากิโกะมาส่งรูปให้ลูกค้าแล้วนะคะ ได้เงินเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้มีเงิน 8,000 แล้วนะ งั้นเดี๋ยวพี่เอมี่ให้อากิโกะไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยปฏิบัติภารกิจต่อค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาจะ7โมงแล้วนะ ก็คือแดดยังไม่ออกนะคะ คือพี่เอมี่ให้อากิโกะเขามาเที่ยวแถวเขตน้ำลึกนะคะ เพราะว่าก็จะมาหาหอยแถวนี้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้อากิโกะเขาหิวค่ะ พี่เอมี่เลยให้เขามาปิ้งย่างอะไรกินก่อนนะคะ จะได้ทำปณิธานด้วยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็ได้3ครั้งแล้วนะ มาทำอีกอย่างหนึ่งได้ไหม เผื่อมีใครมากินด้วยนะคะ ยังหิวไม่มากนะอากิโกะ อัน อุ๊ย ตกใจ <laughs> อ่าฮะ น่ากินอะ คืออะไรก็ไม่รู้ โอเค ครบแล้วนะคะ ยังไม่ครบค่ะ ขาดอีกอันนึง ทำไปเลยแล้วกัน จะได้สำเร็จนะคะ เอา ซุปแล้วกันนะคะ โอเค มา อันนี้วางไว้บนโต๊ะสิจ๊ะ ทำไมอ่ะ ทำไมวางบนโต๊ะไม่ได้อ่ะ วางกับพื้นหรอ โต๊ะนี้วางไม่ได้ โอเค งั้นวางกับพื้นไปก่อนแล้วกัน เย้ ก็สำหรับปณิธานนะคะ การทำบาร์บีคิวอะไรพวกนี้ก็ผ่านแล้วนะ เหลือการหาหอยที่ชายหาด <laughs> เหลือแค่การค้นหาที่ชายหาดเท่านั้นคนนี้มาคุยอีกแล้วว่ะ
Yapik. Yapik Hiboim. Palachaba.
คือตอนนี้อากิโกะเขาหิวนะ
Shimre Parlaliftim.
อากิโกะกินอะไรก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งคุยเลย
Yeah.
ทำไมคนนี้เขามาคุยกับอากิโกะจังเลยนะคะ ก็คุยเขาหน่อยละกัน แนะนำตัวอย่างเบิกบานใจ จะได้เป็นการไม่เสียมารยาทนะคะ สวัสดีจ้า
Tukibu, Kusiwa.
หนูชื่ออากิโกะนะคะ ลุงชื่ออะไรเหรอคะ
Ah, Sul.
<laughs> คือเขาอยู่ในวัยผู้ใหญ่นะคะ อ้าว ทักเสร็จแล้วก็ไป
Ooh.
ตอนแรกไม่อยากจะคุยนี่คุยจัง อ้าว เปลี่ยนที่นั่ง เห็นหน้าไม่ชัดหรอ ต้องมานั่งตรงข้ามเนี่ย
Bobby Flanoy. Ibana Ishkawan.
โอเค อากิโกะรีบกินนะ
Pelushi!
เดี๋ยวเราจะได้ไปหาเปลือกหอยกันต่อนะคะ
Jessene Simba. <laughs>
ตอนนี้นะคะ พี่เอมี่ให้อากิโกะมาหาเปลือกหอยต่อแล้วค่ะ ดูซิว่าจะได้ไหม เหลืออีกกี่ครั้งเอ่ย เหลืออีก6อันนะคะ เพิ่งทำไปได้แค่4อันเอง โอเค หาต่อไป ได้ไหม
Oh, Nobi!
ได้ มาตรงนี้มั่ง ได้เพิ่มไหมจ๊ะ อุ้ย ได้เพิ่มอีกแล้วนะคะ เป็นปลาเทวดา เดี๋ยวนะ ได้ปลาเทวดาคือยังไง นี่ไง ปลาเทวดา คุณภาพเหม็นเน่า <laughs> โอ๊ย ตายแล้ว เหม็นเน่า เอาไปกินไม่ได้สิถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวลองให้อากิโกะมาแถวนี้ดูบ้างนะ นี่นี่นี่ ค้นหาได้มา ได้ มา โอเค ได้อีกแล้วนะ อันที่8แล้วนะคะ พี่เอมี่ลองให้อากิโกะเขาเดินขึ้นสะพานดูนะคะ เอ้ย เดินได้ด้วย มาทางนี้นะ เย้ ได้ทั้งหมด9อันแล้วนะคะ โอเค เหลืออีกอันนึงนะ หาไปเลยแถวเนี้ย เย้ ปณิธานสำเร็จนะคะ ก็เลื่อนขั้นนะคะ เป็นขั้นที่3แล้วนะ ก็คือต้องสำรวจถ้ำชายหาดกับค้นพบสมบัติที่ถูกฝังกลบ อันนี้เดี๋ยวก่อนแล้วกันนะคะ เมื่อกี้เขาได้อะไร นี่คืออะไรอะ เปลือกหอยเม่น โอ้โห อย่างเท่นะคะ โอเค ไปว่ายน้ำเล่นดีกว่านะ แถวนี้น่าจะมีโลมาไหม แถวนี้มีปลาเยอะด้วยอะ คือมันตกปลาก็ได้นะ ว่ายไปเรื่อยๆ ได้ทักษะการออกกำลังกายนะคะ โอ้โห ปลาเพียบเลยอ่ะ ถ้ามีทุ่นน่ะ ถ้ามีทุ่นก็จะดำน้ำได้ แถวนี้มีทุ่นไหม นี่ไง มีทุ่นด้วยนะคะ นี่ไง ดำน้ำดูปะการังได้นะ อุ้ยตอนนี้อากิโกะเขาอยากเข้าห้องน้ำแล้วว่า คือเอาไงดีคะ ดำน้ำก่อนมา อ่าฮะ ดำโอ้ไม่ไหว <laughs> โอเค ตรงเนี้ยพี่เอมี่เจอบ้านใครสักคนนะคะ เราขอเขาเข้าห้องน้ำได้ไหมลองดูนะ มีใครอยู่ไหมคะ เข้ามาเลยครับ โอ้โห ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะ ได้เลยครับ ป่ะ เข้าห้องน้ำเลยจ้ะ <laughs> บ้านใครก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแนะนำตัวนะ เขากำลังทำงานอยู่ ชื่อเจมส์ลาพิสนะคะ โอเค ตอนนี้อากิโกะเรียบร้อยแล้วค่ะ แนะนำตัวหน่อยละกัน แนะนำอย่างเป็นมิตรนะคะ เขาอุตส่าห์ให้เราเข้าห้องน้ำนะ เขาก็เล่นเกมอยู่ไม่สนใจสวัสดีค่ะ
Arogaba.
ฉันชื่ออากิโกะนะ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรครับ เอ๊ะ เขาคงสงสัยว่าอากิโกะเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่า บ้านคุณสวยมากเลยนะคะ
Saquinario. Yay, boo.
ขอบคุณมากนะคะที่ให้มาใช้ห้องน้ำ ไม่เป็นไรครับ เสร็จแล้วก็ออกไปได้แล้วครับ <laughs> ไม่ได้นะ เราต้องแบบตีสนิทเป็นเพื่อนก่อน
Bahira
กาแฟสักแก้วไหมครับ
Nobe.
ถ้าสนใจก็กินได้เลยนะครับ
Harfin. Tharg. Toki Boo.
จริงเหรอคะ ฉันอยู่แถวแถวน้ำตื้นนะ
Yeah.
คุณไปเที่ยวบ้านฉันได้นะ
Felabalom.
คุณทำอะไรหรอตอนนี้
Ooh, Harpin. Nasty.
คือคุณเจมส์เขาก็ไม่สนใจที่อากิโกะคุยนะคะเพราะเขาตั้งใจเล่นเกมอยู่อะ
Monacero. Chipany. Hoppenmore. Wolfitep.
เกมอะไรเนี่ย เกมเตอร์ติสเหรอ <laughs> งั้นอากิโกะเรากลับบ้านเถอะ
Saquinario. Ah.
ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะ
Haga.
Ospa?
แถวนี้ปลาเยอะนะคะ คุณจะไปตกปลาก็ไปเถอะครับ ผมจะเล่นเกม
No stop.
โอเคไปเถอะอากิโกะกลับบ้าน
Hooray. Russia. Jump up on the deck.
ตอนนี้นะคะอากิโกะก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็มียอดบิลเรียกเก็บมานะคะ ค่าไฟนะ 976 เหรียญนะ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะ อยู่คนเดียว แต่ไม่เป็นไรค่ะ จ่ายเลยค่ะ อากิโกะมีตังค์อยู่แล้วนะ ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้อากิโกะเล่นเกมอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเขาก็จะได้รับทักษะการเล่นเกมด้วยนะคะ ซึ่งอยู่ในระดับ 5 แล้วว่า สำหรับปณิธานชีวิตริมหาดขั้นต่อไปนะคะ ที่อากิโกะต้องทำก็คือสำรวจถ้ำชายหาดแล้วก็ค้นพบสมบัติที่ถูกฝังกลบ โอเค ท่าทางจะไม่ยากนะคะ หรือเปล่า <laughs> แต่คืนนี้นะคะ ก็ให้เขาพักผ่อนก่อนแล้วกันนะคะ ด้วยการเล่นเกมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่เอมี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อากิโกะด้วย แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ